พี่น้อง ใส่ข้าวสารเสกเนาะ นะโม เสกก่อน ตามธรรมเนียมเนาะ <laughs> สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว เมนูแกงหน่อไม้เฮา <laughs> หน่อแหนงที่เอามาละ สาวเพียวก็จ้ำแจ่วไปแน่ละหน่อยหนึ่งเนาะ กินกับแจ่ว นี่ก็แหนงน่ะ ทุบต้มเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ จืดเรียบร้อยแล้ว มันก็มีแต่สิมาแกงเท่านั้นตั๊ว ต้มเรียบร้อย อันแกงใส่ซี่โครงหมู นี่ โครงหมูสาวเพียวต้มให้มันเปื่อยก่อน เดี๋ยวจะมาใส่แกง มา เดี๋ยวตำข้าวเบือท่าเนาะ ของแซ่บ ไม่ปราณีใคร พี่น้อง ใส่ข้าวสารเสกเนาะ นะโม เสกก่อน ตามธรรมเนียมเนาะ <coughs> คนเข้ามาใหม่อย่าตกใจเลย คนยุคเก่าเท่านั้นที่เข้าใจดี ว่า โอ้ย คนลาวคือมักกินแกงหน่อไม้แหละ แท้มีคนว่าเนาะ ของแซ่บเฮ้ย ใผก็มัก แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ ว้าย บ่แม่นคนลาวก็มักคือกัน อ้ายก็มักว่า <laughs> แกงหน่อไม้ <laughs> บ่แม่นคนลาวก็มักคือกัน อย่าเว้าแต่คนลาวหลาย แต่ว่าอันที่ว่ากินหลายและกินดุที่สุดก็คือคนลาวนะ ที่คนเห็น ก็บ่ว่ากันเนาะ ของแซ่บเนาะ ไผก็มักคือกันเบิดหั้นแหละ <laughs> อันนี่ แหนงแบบนี้แฮ่งแซ่บ ยามแล้งแฮ่งหากินยาก แฮ่งแซ่บเด้อ ย่านาง โอ้ย ฟงเบิด สิ้นข้อย โอ้ อันครกอันนี้ <laughs> มันคนยากนะ มันเป็นยะๆ นะ <laughs> มันบ่คืออันครกมึนๆ นะ คนง่ายแต่ว่าตำยาก อันนี้ตำง่ายคนยาก โอ้ย มีแต่แนวบ่สมประกอบทั้งนั้น เอาผักไปล้าง มาพี่น้อง อันป่งอันซี่โครงที่เฮาต้มนะ จนน้ำแห้ง แกงหน่อไม้ซั้นตั๋ว บาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ญ้อก็มา <laughs> มีคนเว้าหลายสำเนียงสาวเพียว สำเนียงญ้อเนาะ จักละ มันเว้าแบบนี้เนาะ เขาเลยว่าสาวเพียวเป็นญ้อ ที่จริงมันบ่แม่นเนาะ บางคนก็ว่าเป็นผู้ไท เอาลงไป ข้าวเบียร์ ข้าวสารเสก ย้านพี่น้องเข็ดแข้วนำ เมนูอร่อยแซ่บนัว สไตล์ครัวแม่ใหญ่เพียว เฮ็ดหยังละบาดนี้ น่ะ ลืมแล้ว ปรุงซั้นตั๋ว เอา ปลาแดก ปลาแดกโคตร ใส่แป้งนัวแล้วก็น้ำตาล หนึ่งญ้อ บ่หนึ่งผู้ไท ตกลงเป็นหยังกันแน่ บ่ได้เป็นจักอย่าง <laughs> บ่ได้เป็นญ้อ บ่ได้เป็นผู้ไท แต่สำเนียงมันไปเอง น้ำตาลเนาะ เมื่อกี้นี้ อันนี้แป้งนัว แป้งนัวแหละ ปลาแดก ปลาแดกดิบ ปลาแดกข้อยก็มีแต่ตอน น้ำจักไปไส จับตอนซะโลด ฮ้อน ไฟไหม้ เฮากะเอาเนื้อปลาแดกนี่เด้อพี่น้อง <laughs> เหลือแต่ก้างนะ นี่แหละวิธีแกงหน่อไม้ ต้มเอาน้ำนัวมันออกเบิด <laughs> ซี่โครง ใส่บ่หลายเด้อพี่น้อง ใส่พอให้มันนัวก็พอ ใส่ซี่โครง หรือสิใส่ปลาก็ได้นะพี่น้อง แต่อันแม่สาวเพียวลาวแกงมา ลาวมักใส่อันปลาดุก มันแซ่บแล้วว่ะ เอาน้ำนัวใส่นำ <laughs> สิใส่เห็ด ใส่หมากอึ เห็ดหูหนู หมากอึ เห็ดอันออเรนจิ อันขาวๆ นี่ เอา ปิดฝาไว้ให้ทุกอย่างสุก โอ้ พุ้นนะ โพดบ่ แกงหน่อไม้ ลึกอะ เจ้มจ้น ได้แล้ว แล้วก็จะมาใส่ผักคะได้นะ ใส่ผักคะ ใส่แบบนี้ไปเลย สูตรใครก็สูตรใคร บางคนเพิ่นก็ตัด ตัดมันกินยาก เฮากินข้าวเหนียวเนาะ เฮาก็มือใส่เลย เอา เรียบร้อย มาเด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก แกงหน่อน้อยๆ บัดนี้แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ทุบแล้วมาแกง จักหน่อยก็สิบ่มีกินแล้ว ไห้อยากกินแกงหน่อไม้ หน่อไม้อัดก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง มันคือหน่อไม้สดเนาะ ผักคะ หอมคัก วิธีกินก็แบบนี้เด้อพี่น้อง ผักคะ แกงแบบบ้านๆ เฮาเขาก็ใส่แบบนี้แหละ บ่ได้ตัดบ่ได้หยัง มันกินบ่ยากดอก ถ้าเฮาฮู้วิธีการกิน ก็คือแบบนี้มันมีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่แบบนี้เลยกับหูดกิน นัวกระดูกหมู มาพี่น้อง บักหลายเนาะ มาตักเอา น้ำหม้อก็ยัง มาฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกินนำกันเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเลย สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี